สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้แม่อ้วนชวนคุยขอ พาท่านผู้ชมมาพบกับดอกลีลาวดีสีขาวนะคะ กลีบดอกด้านในเป็นสีเหลืองนะคะ สีนี้หอมมาก แถวๆบ้านแม่อ้วนเขาจะมีต้น ลีลาวดีเยอะมาก เมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้ค่ะ ตามท้องถนนนะคะ เขาจะปลูกไว้เป็นแถวเป็นแนวเลยนะคะ แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลีลาวดีเขาราคาแพง ก็จะมีคนนิสัยไม่ดี เอารถกระบะมาขโมยนะคะ ตัดไปเลย ทั้งต้นนะคะ ขุดไปเลยทั้งต้นค่ะ เวลากลางคืนนี้ก็มี วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ของหลายๆคน ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ อาทิตย์นี้วันหยุดเยอะมากเลยเนาะ วันสำคัญเยอะ วันที่1ก็เป็นวันหยุดชดเชย ของวันที่5วันพ่อของเรานะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกัน และแม่อ้วนก็ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นวันหยุดวันทำงาน หรือวันไหนๆก็ขอให้มีความสุข นะคะ นี่นะคะ ดอกลีลาวดี ลีลาวดีก็มีเป็น หลายสีนะคะเขามีหลายสีนะคะ มีทั้ง กลีบดอกก็มีหลายแบบนะคะ มีหลายสี แต่ว่าแม่อ้วนมีเยอะเลย แต่สีนี้ก็ชอบเป็นที่นิยมนะคะ เพราะเขาจะออกดอกเป็นพวงและสวย แต่ก็ต้องระวังเรื่องเพลี้ยนิดนึง บางทีเขาเป็นเพลี้ย เขาก็จะเป็นทั้งต้นเลยอะค่ะลีลาวดีอะ ปลูกใกล้ไม้อื่นที่ว่า เป็นไม้มีราคาก็น่ากลัว เพราะต้องดูแลเรื่องเพลี้ยคุมเพลี้ยให้อยู่ นะคะ แต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วเขาก็สวยดี ใบเขานี่ถ้าเขาสมบูรณ์ใบก็สวยนะคะ เขาจะมีช่วงหนึ่งที่ทิ้งใบแล้วก็ ช่วงหนึ่งที่ใบเยอะมากลีลาวดี หอมดีค่ะ ชอบ มีหลายต้น มีหลายสีให้เลือกสรร อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกสัก 4-5 วันเนี่ยน่าจะรู้ผลแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่อ้วนก็น่าจะแบบว่า กลับมาไลฟ์แล้วนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ยังช่วยมาติดตามกันเหมือนเดิมนะคะ ยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่เสมอนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม